งานนี้เนเน่อาจไม่ไปเหยียบจีนอีกค่ะหลังออกมาเล่าห้องน้ำสกปรกมากทำทัวร์เจ๊กลงสนั่นหลายครั้งนะคะที่คนไทยเรามักจะมีประสบการณ์แย่ๆจากคนจีนค่ะทั้งการที่คนจีนเนี่ยมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วทำสกปรกนะคะเช่น เวลาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมีกลุ่มคนจีนเข้าห้องน้ำหากต้องเข้าห้องน้ำต่อจากเขาก็จะแย่มากไม่ยอมกดน้ำชักโครกหลังใช้บริการและมีร่องรอยน้ำบนฝารองชักโครกด้วยค่ะโดยเรื่องนี้นะคะก็มีคนไทยเนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่าคนจีนเขาเป็นแบบนี้จากที่ไกด์เล่าให้ฟังตอนไปจีนเขาบอกว่าคนจีนไม่ชอบกดชักโครกเพราะถือว่าเขาต้องทำความสะอาดของคนที่ปล่อยไว้ก่อนหน้าเขาเลยไม่ยอมทำความสะอาดของตนเองแถมยังมีเสียงสะท้อนของคนไทยที่ได้ไปจีนเนี่ยบอกว่าเวลาเข้าห้องน้ำต้องกลั้นหายใจตั้งแต่ห้าเมตรแรกก่อนถึงห้องน้ำเวลาขับถ่ายก็พยายามไม่มองสภาพแวดล้อมเพราะว่ามันแย่มากค่ะอย่างไรก็ตามนะคะดูเหมือนศิลปินไทยค่ะได้ถูกพูดถึงอีกแล้วเมื่อเพจดังอย่างข่าวสารบันเทิงจีนได้รายงานว่า เนเน่ขึ้นฮอตเสิร์ตเว่ยป๋อเช้าวันนี้สื่อใหญ่จีนอย่างไซน่าและอื่นๆลงข่าวทุกสำนักบอกว่าเธอและพิธีกรในรายการอาสาพาไปหลงวิจารณ์ห้องส้วมจีนว่าสกปรกขนาดในห้างคนยังไม่กดชักโครกเลยแต่แฟนคลับชาวเน็ตจีนบอกว่ารู้สึกผิดหวังมากน้อยมากที่เนเน่พูดแบบนี้เสียแรงที่เมื่อก่อนติดตามที่เนเน่บอกว่ารักประเทศจีนคงโกหกมาตลอดโดยทางเพจดังกล่าวนะคะก็บอกว่าความเห็นส่วนตัวของแอดมินหลังเข้าไปดูรายการมาแอดเห็นว่าเนเน่ก็พูดถึงจีนในหลายๆด้านทั้งด้านดีด้านไม่ดีตรงส้วมจีนนี้เนเน่พูดถึง culture check ในจีนที่เธอไปเจอมาและพิธีกรก็เอาไปพูดขยายความต่อสื่อจีนก็ตัดเอาแต่ตรงนี้ไปลงใส่ซับทำให้เหมือนว่าเธอเนี่ยพูดบูลลี่ประเทศจีนดังข่าวจีนที่แปลมาค่ะพิธีกรกล่าวว่ามีบางคนคิดว่าห้องน้ำจีนสกปรกแต่ห้องน้ำส่วนใหญ่ในห้างสรรพสินค้าของจีนสะอาดมากเจิงหน่ายซินหรือว่าเนเน่แสดงอาการตกใจและอุทานอ๋อจากนั้นเธอกล่าวว่าฉันพยายามที่จะเข้าใจนะแต่ก็ยังไม่เข้าใจทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบกดปุ่มชักโครกพวกเราเป็นผู้หญิงนะทำไมถึงไม่กดกันพิธีกรกล่าวว่าเนื่องจากเทคโนโลยีของจีนพัฒนาแล้วการชำระล้างส่วนใหญ่เป็นแบบเซ็นเซอร์ซึ่งบางครั้งก็เสียและไม่ทำงานโดยเนเน่หัวเราะและกล่าวว่าเสียเยอะขนาดนั้นเลยเหรอน่าสังเกตว่าข่าวแบบนี้แบบที่คนจีนถูกรังแกถูกบูลลี่ในต่างประเทศมักเป็นกระแสขึ้นฮอตเสิร์ตเว่ยป๋อแต่ข่าวตึกที่บริษัทการทางรถไฟที่สิบของจีนสร้างพังถล่มลงมาสื่อจีนกลับปิดข่าวไม่ลงข่าวเลยข่าวโรงงานจีนผลิตของไม่ตรงมาตรฐานมอกหรือใช้แรงงานทาสที่กำลังฟ้องร้องกันอยู่ก็ไม่เห็นลงข่าวในจีนเลยส่วนเนเน่คิดว่าตอนนี้เธอคงไม่กลับไปทำงานที่จีนอีกแล้วอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เนี่ยได้มีการแสดงความเห็นกันสนั่นโซเชียลเลยค่ะบอกว่า ก็สกปรกจริง มันจริงเนาะ เราไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมเขาไม่ชอบปิดประตู ปิดบางทีก็ไม่ล็อก โคตรเสี่ยงแบบเปิดไปเจอคนเข้าห้องน้ำไม่กดก็มันไม่ปกติจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องอ่อนไหวในจีนค่ะ ยิ่งทำอาชีพดาราประเทศจีนไม่ควรพูดไปในทางแบบนี้ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงทำให้ดูแย่ ความจีนชาตินิยมสูงนะคะ ดาราบ้านเขาตัวท็อปทำผิดนิดเดียว ก็เอาภาพพรีเซนเตอร์ลงในวันนั้นเลยค่ะ ambassador ก็แทบถูกยกเลิกในวันนั้นบางคนนะคะบอกว่าคงเรื่องจริงที่เนเน่พูด ดูจากนักท่องเที่ยวจีนที่ไปต่างประเทศบางคนสกปรกมาก ย้ำว่าบางคน แต่ในฐานะที่เป็นดาราเดบิวต์ที่จีนจึงต้องระวัง คนจีนส่วนใหญ่รู้ว่าพูดเรื่องจริงแต่เขาไม่ยอมรับ และไม่อยากให้เรื่องมันแพร่หลายผ่านคนมีชื่อเสียงระดับประเทศ นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จีนพัฒนาได้ทุกอย่าง ทำไมไม่ทำห้องน้ำให้มันดี ระบบสาธารณสุขบ้านเขาไม่ดีเหรอ แล้วห้องน้ำนี่แหล่งรวบรวมเชื้อโรคเลยนะคนปกติเขาก็ต้องสงสัยสิ พัฒนาได้ทุกอย่างยกเว้นห้องน้ำและนิสัยการเข้าห้องน้ำเนี่ย ทำไม มีคนนะคะมาแฉด้วยค่ะบอกว่าเพิ่งไปจีนมา เรื่องไม่กดชักโครกเนี่ยคือจริงๆ บางคนหน้าตาดีแต่งตัวสวยเราเข้าต่อเขา เราถึงกับต้องรีบเดินออกมา เขาไม่กดจริงๆ หรือบางห้องเราชะโงกเข้าไปดูแล้วสกปรกมากเลยไม่เข้า แต่พี่สาวจีนเดินสวนเข้าไปหน้าตาเฉยก็มีปลห้องน้ำตามห้างเดี๋ยวนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ ก็ช่วยเรื่องนี้ได้หน่อยบางที่มีแต่แม่บ้าน standby คอยทำความสะอาดตลอด อันนี้เจอในห้างใหญ่ๆหน่อยค่ะ ส่วนตัวคิดว่าหลายๆสถานที่พยายามแก้ไข แต่นิสัยและความเคยชินของเขามันเปลี่ยนยากค่ะ มันสกปรกจริงๆนะ ทำไมพวกเขาไม่ยอมรับและแก้ไขกันเลย